ต่อไปข้อที่ 13 อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ข้อนี้ pasta and seafood ก็คืออะไรสปาเกตตี้แหละนะพาสต้าและอะไร อาหารทะเลนะซีฟู้ดอาหารทะเล seem to ดูเหมือนจะอะไรใช่ไหม seem นี่คือดูเหมือนจะ seem to make up make up คืออะไร make up มีหลายความหมายนะ make up คืออะไร make up มีหลายความหมายมาก ความหมายแรกคืออะไร make up ช่างแต่งหน้าใช่ไหม make up นะหนึ่งคือช่างแต่งหน้า พวกแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ย make up จะแบบ make up cosmetic อะไรอย่างงี้เป็นต้น ความหมายที่สองคืออะไรครับ ความหมายที่สองคืออะไรครับ ความหมายที่สองคือ แต่งเรื่อง น้องจะโกหกอย่างเงี้ยโกหกคนอื่นอย่างเงี้ยแต่งเรื่องเช่นเฮ้ยเธอไปไหนมาอย่างเงี้ยจริงๆน้องไปอะไร ไปเที่ยวนะไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวโดนแฟนจับได้ไปเที่ยวกับกิ๊กอะไรเงี้ยแฟนถามจริงๆไปเที่ยวกับกิ๊กเดี๋ยวถ้าเกิดจะบอกแฟนบอกว่าไปเที่ยวกับกิ๊กเป็นไงโดนตบใช่ป่ะ ก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาอ๋อเพราะว่าไปดูหนังกับครอบครัวนะหรือว่าอะไรไปทำบุญกับแม่ตอนดึก อะไรอย่างงี้เป็นต้น สามอะไรความหมายที่สาม make up มีส่วนนะ มีส่วนในที่นี้ไม่ได้ว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมนะแต่คืออะไรมีส่วนแบ่งอ่ะมีส่วนแบ่งอย่างอันนี้เนี่ย make up คืออะไรมีส่วน เดี๋ยวพี่จะแปลต่อแล้วเดี๋ยวน้องจะเข้าใจเองพาสต้ากับซีฟู้ดเนี่ย make up most of the entrees entree นะอันนี้อ่านว่า entree มันเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าอะไร entree คืออะไร อาหารเหมือน appetizer นะก็คือเป็นอาหารจานหนึ่งนะในเมนู ก็คือจะบอกว่าอะไร เมนูนี้เนี่ยนะมีอะไรเมนูเนี่ยมีพาสต้าแล้วก็มีซีฟู้ดเนี่ยเยอะมากนะอันนี้คือมีส่วนของคำว่า make up คือว่าในเมนูเนี่ยก็จะมีพาสต้ากับซีฟู้ดเต็มไปหมดเลย ดังนั้นจึงไม่แปลกที่อะไร they are our favorite thing to eat นะเพราะว่าเขาเนี่ยมันเป็น favorite คืออะไรอาหารจานโปรดนะอาหารจานโปรด ก็คือคนกินเยอะนี่แหละมันเลยมีอะไรมันเลยมีเยอะในเมนูใช่ไหมต้องตอบอะไรที่มันสอดคล้องกันใช่ไหมครับอันเนี้ย Unfortunately โชคร้ายจริงๆ Luckily for us โชคดีสำหรับเรา อันที่สาม consequently ผลที่ตามมา Fortunately to hear โชคดีที่ได้ยิน นะอันที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เลยนะ unfortunately โชคร้ายน้องลองอ่านอูอาหารทะเลเนี่ยมีเยอะมากเลยเนาะอาหารทะเลกับพาสต้าเนี่ยมีเยอะมากเลยเมนูโชคร้ายจริงๆที่อะไร ที่มันเป็นอะไร ที่เราชอบกินมันจะโชคร้ายทำไมโคตรโชคดีเหอะนะโคตรโชคดีเลยของที่ตัวเองชอบเนี่ยมีเยอะต้องโชคดีใช่ไหมมันเป็นผลดีอันนี้ตรงกันข้ามต่อข้อ2เลยเห็นไหมโชคดีสำหรับเรา ที่มีอะไรที่มีพาสต้ากับซีฟู้ดในเมนูเยอะใช่ไหมจึงเป็นโชคดีสำหรับเราเพราะเราชอบกินนะ consequently ผลที่ตามมาน้องน้องฟังพี่ พาสต้ากับซีฟู้ดเนี่ย มีเยอะมากเลยนะเนี่ยในเมนู ผลที่ตามมาคืออะไรคือเราชอบกินคือมีเมนูก่อนแล้วเราชอบกินเออแปลกๆนะแปลกๆข้อ3แปลกๆข้อ4ล่ะ fortunately to hear โชคดีจริงๆที่ได้ยินแปลกๆนะ ปกติ fortunately to hear เนี่ยปกติเขาจะไม่ค่อยใช้กันนะ ปกติเขาใช้ว่า sounds good นะปกติใช้ว่า sounds good อีกอย่างคือ fortunate เนี่ยมันออกแนวอะไร luckily เนี่ย lucky เนี่ยคือโชคดีแบบธรรมดา lucky คือโชคดีธรรมดาแต่ fortunate คืออะไร เหมือนน้องต้องเสี่ยงโชคก่อนแล้วน้องจะได้กลับมา lucky นี่คือเป็นแบบโชคดีทั่วไปนะแต่ fortunate นี่เหมือนกับว่าน้องอะซื้อหุ้นคือลงทุนทุกอย่างไปแล้วนะซื้อหุ้นซื้อลอตเตอรี่นะแทงไพ่ไปแล้วแล้วน้องได้อย่างเงี้ยคือ fortunate แต่ถ้าเกิด lucky นี่คือโชคดีเช่นโชคดีเก็บส้มได้โชคดีเก็บตังค์ได้20 บาทอย่างเงี้ยโชคธรรมดาธรรมดาเนี่ยคือ lucky นะมีคนกดลิฟต์ให้บังเอิญจริงๆโชคดีมากอย่างเงี้ยคือ lucky แต่ fortunate เนี่ยคือเหมือนกับว่าเราต้องซื้ออย่างก่อนนะซื้อหุ้นซื้อไพ่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเล่นเรื่องลงทุนก่อนนะเราได้เนี่ยถือว่า fortunate อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อนี้จึงตอบข้อที่อะไรข้อ 2 เพราะว่าข้อ 4 ใช้ไม่ได้นะมันผิดความหมาย ข้อที่ 3 ก็แปลกๆ ข้อที่ 1 ก็ตรงกันข้ามต้องตอบข้อ 2 ครับ luckily for us นะครับอย่าลืมนะครับน้องว่า make up เนี่ยมีทั้งหมด 3 ความหมาย ความหมายแรกคือช่างแต่งผมทำหน้ากันใช่ไหมทา make up หน่อยดิเธอ 2 คืออะไร ความหมายที่ 2 คืออะไร แต่งเรื่องขึ้นนะโกหกแฟน แต่งเรื่องขึ้นว่าไปทำบุญกับพ่อแม่ตอนกลางคืนนะโดนตบไป ข้อที่ 3 คือมีส่วนแบ่งแบบนี้นะ ก็ตามนั้นนะครับอย่าลืมท่องกัน ต่อไปข้อที่ 14 งงอะสิงง งง choice อยู่ไหนนะเรามาดูกันก่อนว่าต้องเติมคำว่าอะไรนะ There is no doubt that Africa no doubt แปลว่าอะไร doubt แปลว่าอะไร doubt แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ไม่ต้องสงสัย doubt แปลว่าสงสัย no doubt คือไม่ต้องสงสัยเลยว่าอะไร ว่าทวีปแอฟริกา เห็นไหมว่าแอฟริกามีตัวใหญ่เพราะอะไรทวีปไงมาสำคัญนะ ต้องใส่ตัวใหญ่ ไม่แปลกใจเลยที่อะไร ที่แอฟริกาเนี่ยมีอะไรสักอย่าง has นะ something in the world ในโลก the largest dessert dessert แปลว่าอะไรคำน้องแปลว่าขนมหวาน มีขนมหวานที่อะไร กว้างใหญ่ที่สุด large นี่คือกว้างใหญ่ Dessert แปลว่าขนมหวานไหม ไม่ใช่ นั่นมัน desert นะ desert แปลว่าขนมหวาน มี double s เห็นไหม มี s สองตัว desert แปลว่าขนมหวาน desert แปลว่าอะไร แปลว่าทะเลทราย อันนี้แปลว่าทะเลทราย the largest desert ทะเลทราย มีทะเลทรายที่อะไร ใหญ่ที่สุดใช่ไหม ก็ใหญ่ที่สุด ก็คือซาฮารานั่นเอง ขอสอนนิดนึงนะแม่นะนะน้องนะ ระหว่าง desert กับ desert จะเห็นว่ามันต่างกันตรงไหน ตรง s ใช่ไหม desert ทะเลทรายมี s ตัวเดียว แต่ desert มีอะไร มี s สองตัวแปลว่าขนมหวานทุกประเภทนะ หลักการอ่านก็อ่านต่างกันนะ คืออะไร desert เนี่ย accent เนี่ย ที่เกิดพี่แดดแดดไว้เห็นไหมพี่แดดตรงเนี้ยคืออะไร คือการเน้นเสียงนะการใส่ intonation นะ ให้ใส่ตรงไหน อันนี้ใส่ตอนแรก ฟังมาอีกครั้ง desert เห็นไหมในคำว่า des ใช่ไหม desert นะ แปลว่าขนมหวาน แต่ dessert dessert เห็นไหม มันเน้นคำไหน มันเน้นคำว่า sert นะ dessert แปลว่าทะเลทราย เอาใหม่ครับน้อง ขนมหวานออกเสียงสิ ไพเราะมากเลย ขนมหวานออกเสียงใหม่สิ เพราะมากเลย desert ขนมหวาน desert ขนมหวานไหนน้องลองออกทะเลทรายสิ desert หนึ่งสองสาม เพราะมากเลยครับน้องเพราะมากเลย desert ทะเลทราย desert ขนมหวาน มาต่อกันดีกว่า มีอะไร มีทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก the largest desert, one of the most extensive rainforest. Rainforest คืออะไร ก็คืออะไร ป่าฝนใช่ไหมป่าฝน extensive แปลว่าอะไรเอ่ย extensive คือพื้นที่ใหญ่ใช่ไหม extend เนี่ย extend แปลว่าอะไรเอ่ย extend แปลว่าอะไร แปลว่าขยายใช่ไหม extensive มันเป็นคำนามเนี่ยแปลว่าขนาดใหญ่ มีทะเลทรายขนาดที่ใหญ่ที่สุด มีอะไร มีป่าฝนนะ มีพื้นที่ป่าฝนที่อะไรกว้างใหญ่ที่สุดนะ and the site of great civilization. Civilization แปลว่าอะไรเอ่ย น้องเคยได้ยินมีคนน้องด่าน้องไหม แกบ้านนอกไม่ศรีวิไลเลยใช่ไหม civilize เนี่ยแปลว่าความเจริญ แปลว่าเจริญ civilize แปลว่าเจริญ เห็นไหมน้องเห็นปากกาพี่ใช่ไหม civilization แปลว่าอะไร แปลว่าความเจริญ ก็คืออารยธรรมนั่นเอง อารยธรรมนั่นเอง ความเจริญ ก็พวกอารยธรรมอียิปต์ใช่ไหมน้อง พวกแอฟริกาเนี่ย พวกอารยธรรมอียิปต์ Great civilizations such as ancient Egypt are there ก็คือเช่นนะศิลปะแบบอียิปต์นั่นเอง อย่างที่ได้บอกไป ancient Egypt ancient แปลว่าโบราณ ancient Egypt แปลว่าอียิปต์โบราณ ancient Greek แปลว่ากรีกโบราณ อย่างนี้เป็นต้น เอ๊ะเราลองเติมคำว่าอะไรเดียนะ ข้อที่หนึ่ง a huge area of land พื้นที่ที่ใหญ่มาก พื้นที่ที่ใหญ่มาก 2 One of the most interesting attractions หนึ่งในสถานที่ที่อะไร น่าไปที่สุด Interesting แปลว่าอะไร แปลว่าน่าสนใจ Attraction แปลว่าอะไร สถานที่ท่องเที่ยว Some of the most striking features คืออะไร บางอย่างหลายอย่างนะ some หลายอย่างไม่ใช่แค่หนึ่ง อันนี้มัน one ใช่ไหมข้อสองมัน one อันนี้หนึ่งอันนี้คืออะไรสองบวก Some of the most striking striking คืออะไร เด่นนะ striking ก็เด่น strike โดย bowling strike ได้10อันเด่นไหมเด่น striking แปลว่าเด่นนะน้อง features คืออะไร คุณสมบัติ หลายอย่างในคุณสมบัติที่อะไรที่อะไรไม่รู้ของโลกใช่ป่ะ กับ 4 the longest and most interesting history ประวัติศาสตร์ที่อะไร history แปลว่าประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ที่อะไร ยาวนานนะ และน่าสนใจที่สุดของโลกใบนี้ เอาอะไรดี ตัดอันไหนก่อน พี่บอกได้เลย ตัดข้อที่หนึ่งก่อน a huge area of land อันนี้คือไม่ต้องอ่านเลยแค่ใช้ grammar ในนี้ก็ผิดแล้ว a huge area มีใครเขาใช้กันครับ huge นี่คืออะไร ใหญ่โตใช่ไหม แต่ land เนี่ยมันอะไร มันเป็นสองมิติ huge มันอะไร huge สามมิติ น้องเคยบอก น้องเคยเห็นมาว่า น้องเคยเห็นมีคนบอกมาว่า เออ แม่น้ำนี้ huge เนาะ ไม่มีอ่ะ มีแต่คนบอกว่าอะไร แม่น้ำนี้กว้างเนาะ แม่น้ำนี้ broad นะ broad แปลว่ากว้าง แม่น้ำนี้กว้างเนาะ broad ไม่มีคนบอกว่าโหแม่น้ำนี้ใหญ่โต huge นี่คืออะไรสามมิติก็คืออะไร ก็คือมีสองมิติใช่ไหมแล้วก็มีข้างบนเนี่ยลอยขึ้นมา มีความสูงขึ้นมา h มีความสูงขึ้นมา เช่น ตึกนี้แม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ คืออะไร คือพื้นที่ด้านล่างเนี่ย พื้นที่ด้านล่างเนี่ยใหญ่ใช่ไหมสูงขึ้นมาอีกไหมสูงขึ้นมาใหญ่โต อย่างเงี้ยคือ huge แต่คือสองมิติธรรมดาเนี่ยมันบอกความ huge ไม่ได้นะ huge เอาอย่างแรงถ้าจะเปลี่ยนคนใช้ว่า ample น้องลองเปิดดิกว่า ample แปลว่าอะไร A M P L E A M P L E ample เหมาะมากสำหรับการใช้ในคำว่า area และคำที่อะไรคำที่มันแบบเป็นนามธรรมอะแต่ต้องไม่ได้ใช้คำว่า ample ได้ดีมาก ข้อที่ 4 the longest and most interesting history ข้อนี้ไม่ได้นะครับ น้องถามว่าทำไมนะ เพราะว่าเขาพูดถึงอะไร เขาพูดทั้งหนึ่งทะเลทรายสองพูดอะไร rainforest แล้วก็พูดอะไร ancient civilization ใช่ไหม แต่อันนี้มันครอบคลุมแค่อะไร the longest and most interesting history history ก็คือ civilization นะ civilization พูดแค่ข้อ3มันไม่ครอบคลุม อันนี้ไม่ครอบคลุม 1กับ2น้องเอาอะไรดีครับ Some of the most striking features กับ one of the most interesting attraction ตอบข้อ 2 น้องดู ถ้าเกิดน้องจะโฆษณาเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวว่าเออมาประเทศไทยเหอะนะ หรือมาอียิปต์เหอะจะบอกว่าอะไร บอกว่าของเราเนี่ยมีแต่ของหายากนะหนึ่งที่สุดของโลกใช่ไหมทะเลทรายที่สุดของโลกใครๆก็อยากมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ มาทะเลทรายซาฮาราถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ก็อยากจะมาสักครั้งหนึ่งให้ได้นะในชีวิต อันที่สองคืออะไร มีป่าฝนเพื่อต้องการจะบอกว่าอะไร โอ้ไม่ร้อนเกินไปเดี๋ยวมาแล้วตาย ไม่ใช่ เดี๋ยว heat stroke ครับอ่ะ นอกจากธรรมชาติแล้วมีอะไรอีก ยังมีอารยธรรมนะ ให้เราให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวใช่ป่ะ ตอบข้อ 2 one of the most interesting attractions หนึ่งในสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวที่อะไร ที่น่าไปที่สุดนะ ข้อ 3 some of the most striking features มันออกแนวอะไร ออกแนวขายแอร์นะ ออกแนวขายยาไปนิดนึง ขายยาแบบ ยาแก้หวัดอะไรอย่างเงี้ยว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างใช่ไหม แต่คือพี่ถามเลยเถอะว่า สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะไอ้พวกสถานที่ต่างๆอ่ะมันจะเป็น feature มันมีคุณสมบัติอย่างเงี้ยหรอ ถ้าเกิดอย่างพวกส้วมอย่างเงี้ยมีระบบฉีดน้ำอัตโนมัติ มีที่อุ่นฝารองนั่งปิดเปิดฝาเองอัตโนมัติอย่างเงี้ย feature แต่คือ feature แบบ feature เพราะว่ามีขนาดใหญ่มันแปลกๆไหมมันไม่ใช่ feature มันใช้ผิดนะคำนี้ใช้คำผิดเลยไม่ควรใช้คำนี้จึงตอบข้อ 2 one of the most interesting attractions นั่นเองครับ ไปมาหนึ่งข้อ 15 55 ข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะ ตอนนี้ถึงอะไรช่วงอะไร climax นะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเพราะว่าอะไรข้อ 15 จากข้ออะไร 55 out of 60 นะเหลือเพียง 6 ข้อเท่านั้นอีกแค่ 10%สุดท้ายนะน้องสู้ๆพี่จะรีบจบๆนะ น้องก็ได้นะ ไปเข้านอนทันทีใช่ไหม ดูคลิปนี้นานแล้วนะ พักบ้างนะ กินน้ำกินกาแฟ อยากกินกาแฟกินอะไร กินแบรนด์นะ ถึงแม้ว่าจะมีคนบางคนบอกว่าอะไร บอกว่าอะไร มีคุณค่าเท่าไหร่เท่าหนึ่งไข่หนึ่งฟอง แต่พี่คิดว่ามันช่วยทางจิตใจ แบรนด์หรืออะไร หรือสกอชก็ได้นะ สกอตหลังนกแท้อะไรว่าไป หรืออะไร เบนฟิตก็ได้ แต่พี่โคตรไม่แนะนำอะไร เปปทีนนะ พี่กินแล้วพี่ปวดหัว เปปทีนเนี่ยพี่กินแล้วพี่ปวดหัวมาก คือมันเหมือนรสชาติเหมือนอะไรอะ เหมือนน้ำผลไม้ปะน้ำผลไม้ข้นๆที่ใส่เหล้าใส่อะไรไม่รู้ มันเป็นน้ำผลไม้ที่ทั้งขมๆทั้งเปรี้ยวๆทั้งเฟื่อนๆนะรสชาติคือพี่กินแล้วพี่ปวดหัวพี่หลับเลยอะเปปทีนเนี่ยคือไม่บำรุงสมองเลยทำให้พี่กดหัวมากกว่าเดิมนะ เปปทีนนะเปปทีน800 8,000ก็คืออะไร มีโปรตีนกี่มิลลิกรัมนะ ซึ่งพี่คิดว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ พี่คิดแนะนำให้กินแบรนด์ไว้ก่อนนะสกอตเพราะอะไรหนึ่งอร่อยสองมีแบรนด์นะ คืออะไร กินแล้วน้องบางทีน้องอาจจะแบบไม่คิดอะไรเลยนะ แบบว่ากินแล้วอาจจะไม่ช่วยเลย แต่ว่าบางทีน้องคิดว่า เออ กินแบรนด์แล้วอ่านหนังสือจะฉลาดขึ้นว่ะ น้องก็เลยอะไร พอน้องกินน้องก็เลยตั้งใจอ่านหนังสือใช่ไหมแล้วน้องก็เลยฉลาดขึ้นจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องอะตั้งใจอ่านจริงๆไง เพราะว่าด้วยผลของอะไร ของการไซโคแบรนด์มันให้มันมีแบรนด์นั่นเอง ให้มันดูมีมูลค่านะทำให้น้องสามารถถ้าเกิดเรากินแล้วอ่านหนังสือเนี่ยเราต้องฉลาดได้เลย น้องเลยเผลอตัวอ่านแบบตั้งใจโดยที่น้องไม่รู้ตัวนะครับเอาล่ะมาต่อกันเลยดีกว่า 55 generally แปลว่าอะไร general แปลว่าอะไร general แปลว่าอะไร แปลว่าทั่วไปนะ generally แปลว่าโดยทั่วไปแล้วนะ generally โดยทั่วไปแล้ว We maintain maintain แปลว่าอะไร แปลว่าคงไว้ หรืออะไร รักษาไว้ maintain อะไร รักษาอะไร balance balance แปลว่าอะไร แปลว่าความสมดุล เราเนี่ยจะรักษาความสมดุล with ourselves เราเนี่ยจะรักษาความสมดุลของตัวเองไว้ by liking people นะ โดยการชอบนะ ชอบ หรือใครก็ได้ ใครใครสักคน who are similar to us อันนี้หลัก grammar นะน้องสำคัญ similar to นะ similar แปลว่าอะไร แปลว่าใกล้เคียง ใกล้เคียงนะ พี่ชอบพูดอย่างนี้ตลอดเลย ใกล้เคียง จริงๆต้องอะไร ใกล้เคียง similar ต้องบวกด้วยนะ ต้องตามด้วย to เท่านั้นนะ ต้องตามด้วย to similar to us นะ เราจะชอบคนที่อะไร คล้ายๆเรา คล้ายๆ similar แปลว่าคล้ายๆ and who like what we like ก็คืออะไร คนที่เขาชอบอะไรเหมือนกันนะ who like what we like คือเราชอบอะไรเขาชอบอันนั้นก็คืออะไร ชอบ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 เหมือนกันนะ likers นะ liker มีรสนิยมคล้ายกันนั่นเองนะ รสนิยมคล้ายกัน Still, it is odd to dislike people who like what we like. หมายความว่าไงครับ หมายความว่าไง พี่ขอโทษอีกแล้วนะ พี่ขอโทษแล้ว พี่ขอโทษอีกแล้ว อันนี้ต้องขีดนะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะ น้องเห็นไหมขีดสีน้ำเงิน พี่เดี๋ยวพี่ขีดนาๆให้ อันนี้คือต้องเติม พี่ขอโทษจริงๆ นะ ตกไปอีกแล้วขีดเนี่ย ตกไปบ่อยมากเลย คนพิมพ์นี่เขาพิมพ์อะไรกันนะ ตกบ่อยจริงๆ Still, it is จุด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  or to dislike dislike แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ชอบใช่ไหม น้องเคยเล่นเฟซไหมเฮ้ย มีปุ่มกดไลค์ใช่ไหม มีขอปุ่ม dislike ด้วยดิ ไม่ชอบนะ People who like what we like เอาอะไรดีน้อง เอาอะไรดี Important to maintain balance with ourselves เกี่ยวไหม Still, it is important to maintain balance with ourselves or to dislike people who like what we like. ผิด อันนี้คืออะไร คือย้ำนะ เพิ่งบอกประโยคใช่ไหมว่า we maintain balance with ourselves จะพูดย้ำไปทำไมอ่ะ Still, it is important to maintain balance with ourselves พูดย้ำ ต้องถามว่าทำไมครับ พูดย้ำทำเพื่อใช่ป่ะ ข้อ 2 possible for us to like someone with different attitudes.
Possible คืออะไร มันก็เป็นไปได้นะที่เราจะอะไร เป็นไปได้ที่จะอะไร ที่จะอะไร ชอบ ที่เราชอบอะไร ชอบคนที่อะไร มีทัศนคติต่างกัน มันเนี่ยเป็นไปได้สำหรับทุกคนสำหรับเรานะ for us เนี่ยแปลว่า we ใช่ไหมแต่แค่เป็นอะไร เป็น objective pronoun นะ มันก็เป็นไปได้สำหรับเราที่จะอะไร ที่จะชอบใครสักคนหนึ่งที่อะไร ที่มีทัศนคติต่างกัน attitude เนี่ยแปลว่าทัศนคตินะครับ attitude แปลว่าทัศนคติต่างกัน และอะไร ไม่ชอบคนที่มีความ ไม่ชอบที่มันมีเหมือนกัน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ดูเป็นไปได้ ข้อ 3 our commonalities commonality แปลว่าอะไร common แปลว่าอะไร คล้ายๆกัน มีอะไรเหมือนเหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกันนะ common ใช่ไหม common คือเหมือนเหมือนกัน commonality คือสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน That make us feel comfortable มันทำให้อะไร มันทำให้เรารู้สึกอะไร ทำให้เรารู้สึกอะไร สบายใจ comfortable ข้อที่ 4 frustrating frustrate แปลว่าอะไร แปลว่าโกรธหรือเซ็ง หรืออะไร รำคาญใจ Frustrate to like people who do not like what we like งงกันสิน้อง เจอ who like what we like who like what we like who not like what we like who like what we like งงใช่ไหมใจเย็นๆ โกรธหรือเซ็งนะ ที่จะอะไร ที่จะชอบใครสักคนหนึ่งที่อะไร ที่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบสิ่งที่เราชอบ บางทีน้องเซ็งไหมน้องก็กำลังแบบ สมมติน้องบ้าเลย บ้ารถยนต์มากแต่อีกคนหนึ่งบ้าอะไร บ้าบาร์บี้ ตุ๊กตาบาไลนะ บางคนชอบรถมากโหเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มาเต็ม อีกคนหนึ่งชอบอะไร ตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาบลายที่เฮลโลคิตตี้ซาริโอนะ หูวันนี้ขับรถอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเฮ้ยกูเกลียดมากเลยว่ะ กูเกลียดมากเลยรถเนี่ย กูชอบคิตตี้มาก จุดๆๆนะ เลิกเป็นเพื่อนเลยใช่ไหมเกย์ชัวร์อย่างนี้หรือเปล่า นะวันนี้ก็เซ็งใช่ไหม เราชอบอะไรแต่เขาไม่ชอบอันนั้นอะอยากให้ชอบด้วยกันใช่ไหม เช่นเราชอบเขาเขาชอบเรา เราเล่นเราเล่น อย่านึก อย่าไปเยอะ อย่าไปเยอะนะ เอาอะไรดี still อันเนี้ยสำคัญเลย คำที่สำคัญ keyword ของข้อนี้คือคำว่า still still แปลว่าอะไร still เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นคำเชื่อมอย่างเงี้ย มันจะนิยมใช้กับคำว่าอะไร มันจะนิยมใช้เพื่อแสดงความขัดแย้งอีกแล้วนะ still คือเหมือนกับว่า เออ แต่อย่างไรก็ดีนะ ฟัง เดี๋ยวพี่จะพูดแปลทั้งอันนี้อีกทีหนึ่งนะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะ เห็นไหมมันมีคำว่า generally โดยทั่วไปแล้ว we maintain เรารักษาความสมดุลในการที่อะไรชอบคนที่อะไรคล้ายๆกันใช่ไหม แล้วก็ชอบคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน still หมายความว่าไง โดยทั่วไปแล้ว แต่ก็คืออะไร ไม่ได้100%ใช่ไหมถามว่า100%ไหมอันเนี้ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย อันนี้คือพวกอะไร พวกไม่ปกตินะ อันนี้คือไม่ปกติ อันบนที่เขาเขียนว่า generally เนี่ยคือโดยทั่วไปแล้วนะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็คือแต่ก็ไม่100%ใช่ไหมเพราะว่ามันมีพวกแปลกๆอยู่แล้วนะ พวกไม่ปกติเนี่ย still คือไม่ปกติ ไม่ปกติคืออะไร ก็คือชอบตรงกันข้ามนะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรชอบคนที่คล้ายๆกัน อันนี้หมายความว่าไง เกลียดคนที่คล้ายๆกัน และชอบคนที่อะไรต่างกัน ข้อนี้จึงตอบข้ออะไรครับน้อง ตอบข้ออะไร พูดให้พี่ฟัง นะ ถ้าเกิดน้องพูดไม่ได้ยินพี่ไม่พูดต่อแล้ว จะหลอกให้หมดเลย พูดดังๆ ตอบข้อ 2 ครับ Possible for us to like someone with different attitudes นะก็ยังเป็นไปได้สำหรับคนบางคน พวกที่เป็นปกตินะ ที่จะชอบคนที่ต่างกันนะ ชอบอะไรไม่ชอบอันนั้นอูชอบมากเลยขัดแย้งเนี่ย ชอบมากเลย แต่งงานไปทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืน ชอบเถียงนะชอบเถียงอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่ตอบข้อ2ครับ